สวัสดีครับผมชื่อเทอร์โบครับ วันนี้ครับผมอยู่กันใน Roblox Studio ครับ อันนี้อันนี้คือ map ผมเองครับ เป็น map ที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับ เป็น map ที่ชื่อว่า Good Island ครับ ก็คือที่แบบเห็นแบบรูปร่างมันขาดขาดหายหายๆครับ ที่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าพอดีตัวละตัวล่างตรงนี้มันเป็นบั๊กครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทาง Roblox เขาแก้หายแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอท่านผู้ชม search ตัวสรุป search คำว่า Good Island มันไม่รู้ครับ แต่ผมลอง search แล้วมัน search ไม่เจอครับ แต่ถ้าท่านผู้ชม search ไม่เจอก็ต้องดูท้ายคลิปครับ ผมจะมีวิธี search ให้อยู่ครับ ก็คือพอเข้าเกมแล้วก็ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ตรงช่องว่างครับ นี่ครับไม่มีครับ เป็นเป็นบั๊กของทาง Roblox เองครับด้านนี้ผมปรับแต่งด้วยครับว่าจะมีแบบว่ามียื่นมือออกมานิดนึงครับจะได้สมจริงขึ้นครับ แล้วก็มีปุ่มวิ่งด้วยครับ อันนี้อันอันอันนี้เดินครับ แต่นี้วิ่งครับ กด control ครับ แต่ถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์ก็ไม่มีปุ่มรับรองให้ครับพอดีผมต้องเรียนรู้สคริปต์อีกเยอะเลย พวกพวกนี้ผมทำสคริปต์เองหมดเลยก็นี่ครับก็มีคบไฟให้ด้วยนะครับ แต่ส่วนน้ำนี้ก็สมจริงครับ แต่เดี๋ยวพอท่านผู้ชมเปิดมาแล้วครับ ก็จะเห็นกับความเอ่อความไม่ค่อยสมจริงอ่ะไม่เห็นสมทำไมอ่ะเออสมจริงเลยสงสัยเครื่องผมรับได้ครับ เครื่องผมรับได้ แล้วก็บางบางเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ทำไมไม่สมจริงก็บางบางคนเครื่องมันประมาณนี้ครับ ให้ทุกคนเปิดไปที่ Setting แล้วกดไปที่ Automatic ครับ แล้วก็มันก็จะเป็นระบบ Manual ครับ ให้ให้กดสุดเลยครับ ตรงนี้ครับ ให้กดสุดเลยครับ มันก็จะสวยขึ้นมาครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ ความจริงผมจะสร้างความลับมาตรงนี้ครับ อนาคตครับ แต่ตอนนี้ไม่มีครับ ก็คืออันนี้คือ Hero of the World ครับ อันนี้สามารถคุยได้ครับอันนี้ก็ตรงตรงความจริงตรงนู้นก็มีคุยครับ สามารถคุยเองได้ครับ อันอันนี้บอกว่านี่นี่คือ Hero of the World เราบอกว่านี่คือใคร อันนี้ความลับอีก แล้วความลับหลังฮีโร่ครับ ก็คือคุณลองเดินตรงนี้ให้ให้แบบให้แบบชนล่างเลยครับ ก็จะพบความลับครับ ไว้ผมจะไม่ spoil นะครับ ผมจะไม่ spoil แล้วก็ท็อต แล้วก็โอ้โหผมลืมบอกไปเป็นแพเป็นแพติดเครื่องยนต์ด้วยครับ แพติดเครื่องยนต์ ที บี ครับ โหเท่เท่จังเท่มาก <laughs> แพติดเครื่องยนต์ <laughs> และและความยากระดับแบบนี้คืออะไรรู้ครับ ความยากมากที่สุดอะแบบนี้ไม่มีอะไรยากครับ แต่แต่สิ่งที่ยากไม่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ การขับเรือครับ การขับเรือครับ แล้วก็มีคลื่นด้วยครับ เนี่ยมีคลื่นด้วยครับ ถ้าสังเกตดีจะมีคลื่นครับ และเวลาตรงนี้ไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอมืดแล้วจะทำอะไรยากขึ้น เพราะมันจะมืดจริงๆเลยครับ แล้วมีเกาะอีกเกาะหนึ่งครับ ชื่อว่าเกาะเงินครับ ตรงนี้ก็มีแพครับ แต่ผมใช้แพฝั่งนู้น นี่ครับก็มีเกาะเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะคนรวย แต่ไม่มีคนรวยอยู่เลย <laughs> เป็นเป็นเกาะคนรวยหรือว่าเป็นเกาะเงินนั่นเองนะครับ ไว้สำหรับการเก็บเงินครับ แต่มันจะมีปัญหาหนึ่งครับ พอออกเกมแล้วเข้าใหม่เงินมันก็จะหายหมดเลยครับ เพราะว่าเออตอนนี้ยังแก้ไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไร แล้วผมจะสร้างความลับ backroom อยู่นี้เออเอาละ spoil ไปแล้ว <laughs> ผมจะสร้างความลับ backroom ตรงบ้านอย่างเงี้ยขึ้นกับหลังคาดูเหมือน backroom ดีครับ แต่ผมว่าผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับ ในอนาคตครับ ก็รออัปเดตหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ้านเดี๋ยวอัปเดตหน้าจะเพิ่มประตูเข้ามาด้วยนะครับ โหยากเลย ก็สามารถเก็บเงินได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับ ผมก็เอ่อเตรียมตัวครับที่จะว่ายน้ำกลับฝั่งครับ ผมไม่ใช้แพแล้วครับ แพบังคับยากครับ ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป อืมว่ายน้ำมาเกาะนี้เท่ โอ้โห ว่ายน้ำนาน โอ้โห แล้วก็ไว้ไว้ชมอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนบอกว่าแมปมีอะไรแค่นี้ อย่างอย่างน้อยผมก็สร้างสคริปต์เองหมดเลยครับ <laughs> แต่ตรงนี้ก็มีที่โดเนทนะครับ ผมลืมบอกแล้วคุยกันได้สองคนครับ เป็นเป็นแอดมินครับ เอออันนี้ก็นโมซาซาแอดมินครับ แล้วก็ ทีวีเทอร์โบแอดมินครับ อ้าว นี่สามารถ donate ได้ครับ สามารถ donate สิบ อาร์ ห้าสิบ อาร์ หนึ่งร้อย อาร์ หนึ่งพัน อาร์ ได้เลยครับ ถ้าถ้าใครรวยก็ donate หนึ่งพัน อาร์ มาเลยครับ ครับ พอพอ donate พอ donate มามันก็ขึ้นให้ donate แต่นี้ ไอ ดี หลักมันใช้ไม่ได้ครับ ก็คืออุ้ยทำอะไร และตรงนี้ก็มีเงินครับ มันคือเงินนะครับ แต่มันต้องใช้ขึ้นยาก แต่อันนี้ผมจะไม่บอกสูตรขึ้นนะ ให้ให้ให้ท่านผู้ชมไปค้นหาสูตรขึ้นเองครับ จะขึ้นหลังคา ก็คือมันมีความลับอยู่แถวๆนี้ ก็ลองไปค้นหาได้นะครับ กดกดไม่มีอะไรครับ ความลับในอนาคตครับ แต่จะไม่เพิ่มเข้ามาก็ได้แล้วแต่ผม ก็ผมจะบอก ผมจะบอกววิธีการเข้าเมื่อคุณหาไม่เจอครับ โอเคครับ ไปที่เอ่อ Roblox Studio เลย ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ใน Roblox แล้วครับ พอดีเมื่อกี้นี้ผมพูดผิด ผมพูดว่า Roblox Studio ครับ เมื่อกี้นี้คือแอป Roblox Studio เองครับ ตอนนี้ผมอยู่กันใน Roblox ครับ วิธีการเอ่อวิธีการค้นหา map ก็คือเหมือนเดิมครับ ดู good L S เอ้ย I นี้ใช่ไหมไม่ใช่ ต้องเป็น I นี้ L A N D นี่ครับ Good Island ครับ ฮะ นั่นมัน God Island แหละพอดีนั่นมัน God Island ครับ ไม่ใช่ Good Island ครับ ดีนะ ไม่คัดลอกของเขา หลาย Good แต่ถ้าค้นหาอย่างนี้ไม่ได้ก็ค้นค้นอีกอีกอันหนึ่งครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ที บี Turbo อย่างนี้ครับ ก็ค้นหาอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ไปที่ people ครับ ก็ this is you ใครเขียน <laughs> this is you แล้วก็ไปที่อยู่ไหนอะฟูฟูตรงนี้ครับ แล้วก็มันอันนี้ผมไม่รู้ว่าเข้าเว็บได้หรือเปล่าครับ ก็ไปที่ create ครับ ก็จะมีเกาะดีให้ทุกคนเล่นนะครับ ปุ่มควบคุมกดควบคุมซ้ายเพื่อเดินครับ control นั่นแหละครับ และมีคนเจอโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง <laughs> เข้าเข้าไปแล้วเกาะดีครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับโอ้โหแล้วก็นี้ เอ่อและหาและหา secret นะแต่ตอนนี้ไม่มีครับโหบอกเลยอันนี้สวยมากเลยครับ และโอ้โหมีคนกดไลค์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ แล้วก็เจ็ดสิบคนคนเจอแบบนี้เจ็ดสิบแปดคนครับโอ้โหอัปเดตวันที่ยี่สิบสองเดือนหกปีสองศูนย์สองสามครับ และเออแล้วก็ create ในในในวันที่สี่เดือนเฮ้ยวันที่สี่เดือนที่สิบสอง สองศูนย์สองสองครับโอ้โหอัปเดตสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ